สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้ปัญญาจารย์บท7ข้อ26นะครับมาถึงพี่น้องผมให้หัวข้อวันนี้ว่าขมขื่นยิ่งกว่าความตายในปัญญาจารย์7ข้อ26นะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าได้พบอีกสิ่งหนึ่งซึ่งขมขื่นยิ่งกว่าความตายคือผู้หญิงซึ่งมีใจบ่วงแล้วและตาข่ายมือของนางเป็นโซ่ตรวนคนที่พระเจ้าพอพระทัยจะหนีพ้นนางและคนบาปจะถูกผู้หญิงนั้นจับเอาไปพระคัมภีร์ตอนนี้จริงๆพระองค์ซาโลมอนเนี่ยนะครับกำลังว่าพระองค์เองเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากโซโลมอนนั้นมีมเหสี700ใช่ไหมครับและมีนางห้ามอีก300ชีวิตของพระองค์เนี่ยนะครับแม้จะเป็นคนที่มีปัญญาฝ่ายโลกนี้มากมายความจริงท่านเริ่มต้นด้วยปัญญาจากพระเจ้าแต่เมื่อจิตใจของพระองค์ไปติดอยู่กับคนเหล่านี้เนี่ยนะครับสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำทุกอย่างก็ล้มเหลวลงไปพระคัมภีร์ได้บอกกับเราในจุดนี้2ประการด้วยกันให้ข้อคิดเกี่ยวกับความขมขื่นยิ่งกว่าความตายประการที่1ครับการเป็นทาสของตัณหามันเจ็บปวดยิ่งกว่าความตายครับพระคัมภีร์ตอนนี้ทูบอกว่าผู้หญิงเหล่านั้นเป็นอะไรครับบ่วงแล้วและตาข่ายใจของเขาเป็นบ่วงแล้วอันแรกคือใจครับใจเป็นบ่วงแล้วหมายถึงอะไรครับสิ่งที่พวกเธอเป็นความงดงามของเธอเต็มไปด้วยอันตรายซึ่งนำโซโลมอนเข้าไปติดบ่วงแล้วเราจะสังเกตว่าโซโลมอนเนี่ยนะครับถูกทำร้ายด้วยจากผู้หญิงเหล่านี้โดยดึงเขาให้ออกจากทางของพระเจ้าไปโซโลมอนรู้สึกขมขื่นเพราะว่ามาถึงจุดหนึ่งตัวเองรู้สึกห่างไกลจากพระเจ้าเหลือเกินถ้าเรากลับไปอ่านในข้อ 25 สิ่งที่อยู่ใกล้ดูเหมือนอยู่ไกลเพราะอะไรครับเพราะใจของโซโลมอนติดตามพระเจ้าไม่ได้จริงจังแม้พระองค์จะเป็นคนสร้างพระวิหารของพระเจ้าแต่กลับไม่รู้เรื่องพระเจ้าเพราะพระเจ้าไม่สามารถเปิดเผยความบริสุทธิ์ของพระองค์ผ่านคนเช่นโซโลมอนได้ดังนั้นเองต่อให้เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เหมือนโซโลมอนมีเงินทองมากมายเคยทำอะไรเพื่อพระเจ้ามากมายพระเจ้าก็ไม่ได้พอพระทัยครับเพราะว่าการที่ตกลงไปกับสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวดังนั้นเองโซโลมอนได้พบว่าสิ่งที่ขมขื่นยิ่งกว่าความตายคือคนเหล่านั้นที่อยู่ใกล้และเป็นบ่วงแล้วดักเขาไว้พระคัมภีร์บอกว่ามือของเธอเป็นโซ่ตรวนนึกถึงภาพโซ่ตรวนครับเมื่อคนถูกล่ามโซ่เนี่ยนะครับอยากตายก็ไม่ได้ตายทำยังไงก็ไม่สามารถทำให้ตัวเองตายได้เพราะว่าถูกล่ามมันยิ่งกว่าความตายเพราะอย่างนั้นครับใน1พงศกษัตริย์บทที่11ข้อ4บอกว่าต่อมาเมื่อโซโลมอนทรงชราแล้วบรรดามเหสีของพระองค์ได้หันพระทัยของพระองค์ไปตามพระอื่นและพระทัยของพระองค์ไม่ได้ภักดีต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ไม่เหมือนอย่างพระทัยของดาวิดพระราชบิดาของพระองค์สังเกตนะครับดาวิดเคยทำชั่วทำบาปเคยฆ่าคนบริสุทธิ์แต่ดาวิดกลับใจมาหาพระเจ้าพระเจ้ากลับอวยพรดาวิดแต่ขณะเดียวกันโซโลมอนเป็นคนที่เริ่มต้นดีกับพระเจ้าแต่สุดท้ายโซโลมอนตามในสิ่งที่หลอกลวงจนชีวิตของเขาตกในบ่วงแล้วในตาข่ายในโซ่ตรวนเหล่านั้นประการที่2ครับการหลุดจากความเจ็บปวดนั้นต้องใช้พลังของพระเจ้าครับใน ตอนท้ายบอกว่าคนที่พระเจ้าพอพระทัยใครคือคนที่พระเจ้าพอพระทัยครับคนที่พระเจ้าพอพระทัยคือคนที่เชื่อวางใจและกระทำตามแน่นอนว่าเมื่อคนที่เชื่อวางใจพระเจ้าและกระทำตามเขาก็จะหนีพ้นจากบาปเหล่านี้เราอธิษฐานขอพระเจ้าเราขอพระเจ้าให้พระเจ้าประทานพลังให้กับเราพระองค์จะเป็นผู้ประทานพลังให้กับเราอย่าบอกกับพระเจ้านะครับว่าผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วอย่างนั้นอีกแล้วแต่เราขอพระเจ้าอย่างนี้เหมือนพระคัมภีร์สดุดีนะครับบอกว่าขอยับยั้งข้าพระองค์จากบาปด้วยประมาทซึ่งหมายถึงว่าเราเองนั้นอย่าไปท้าทายพระเจ้าว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วนั่นเป็นความตั้งใจที่ดีแต่เราควรจะบอกพระเจ้าอย่างนี้นะครับว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์จะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้โดยพลังของพระเจ้าโดยกำลังที่มาจากพระองค์ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องของคนที่พระเจ้าพอพระทัยเช่นเอโนกนั้นพระคัมภีร์บอกว่าเขาเดินไปกับพระเจ้าและหายไปกับพระองค์ พระเจ้าพอพระทัยคนแบบเอโนกเพราะเขาเดินทำตามคำของพระเจ้าเดินไปในวิถีของพระเจ้าดังนั้นเองแม้ความขมขื่นยิ่งกว่าความตายอาจจะมาเยือนใครก็ได้แต่ขอบคุณพระเจ้าครับเราหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้โดยพึ่งพลังของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาเราครับ